พ่อแม่ผมแยกทางกันตั้งแต่ผมเด็ก ก็มีแม่คนเดียวนี่แหละที่ดูแลผมมา ภูมิหลังของแม่ แม่เกิดมาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ตาครับต้องแบบขายหลายอย่างเพื่อส่งแม่เรียน ทีนี้ผมหันไปมองที่แบบบ้านแม่อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ผมเป็นลูกผู้ชาย คนเดียวแล้วอะ คือผมก็มีพี่สาวมีน้องสาว แต่ว่า ผมดูเหมือนเป็นคนเดียวที่สามารถเป็นหัวเรือได้ ในตอนนี้เราก็เหมือนต้องพยายามทำเพื่อพวกเขา
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สาวสปีด สวัสดีครับกอล์ฟธนกฤต เอ็นดูรัศมีครับ จริงๆก็เป็นนักพากย์อิสระฮะ มีพากย์หนังลงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆแพลตฟอร์ม แล้วก็ทำ production house กับเพื่อนๆด้วยทำ MV โอมงกะลงปงเป็นฉายาหรือว่า AKA ที่จะเอาไว้ร้องเพลงกับเพื่อนๆครับ แค่นั้นเลย
ตำปรูชขเมตำปราชขเมตำปรูชคือสมุยขจิมตรัสขเมียวสำเตรียวขบนวนขบรุงจุงขเมียวสมรุง
ยังเรียนไม่จบครับสมัยเด็กผมชอบบอยแบนด์เคลติกอะไรเงี้ยผมชอบ แล้วผมก็เต้น cover เพื่อนที่ห้องเขาดูจะแค่สายตาแหละครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือการบูลลี่ด้วยหรือเปล่า กับการที่ไอ้นี่มันมีแนวคิดไม่เหมือนคนอื่น ผมอยากพิสูจน์ตัวเองกับสิ่งที่ชอบให้คนเขาได้เห็น เพราะว่า สมัยเด็กค่านิยมของทางบ้านผมก็จะแบบอยากให้รับราชการ แม่ก็ส่งติวเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็เสียไปเยอะ แม่เคยส่งจะให้เรียนในร้อย แต่ผมไม่มีความสุข ผมก็เลยออกมาขอออกมา แล้วก็เริ่มรันสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่า ก็เริ่มพากย์ ฝึกพากย์มาแบบตั้งแต่อายุ 12 13 14 ช่วง 15 นี่แหละที่เริ่มติว แล้วพอ 17 ผมพอดีกว่า อย่างทางใดทางหนึ่งไปเลยดีกว่า
มีชุดสูทผู้ชายในตู้เสื้อผ้ามีซิการ์ที่สูบไม่หมดบนขอบหน้าต่าง นอกเสียจากว่าเธอยังมีชายคนอื่น
ม .5 ครับ อายุ
ไม่ก็ความสัมพันธ์กับหลิว
17แม่ ก็พอแล้วนะ มัน ไม่มีความสุขอะแม่ ขอ กลับบ้านได้ไหม ตอนนั้นมันจะมีค่ายพักแรม อยู่สถาบันติวอะไรเงี้ยฮะ ค้างคืน นั่นแหละ ผมก็หนีออกมา มันกดดันครับ แล้วก็ผมไม่ชอบเรียน ผมชอบความบันเทิง ผมชอบสร้างความสุขกลับมาถึงบ้าน แม่ควรโกรธผมด้วย แต่เอฟเฟกต์ที่แม่แสดงออกมามันเหมือนกับเข้าใจมากกว่า
ข้ามีเรื่องกัน เรื่องบ่อมังกรเมื่อ10 ปีก่อนยังคงติดอยู่ในใจข้าเสมอ ดวงเนตร
ไม่มีอะไรเลยที่จะแบบสามารถทำให้แม่เห็นได้เลยว่าเราทำอะไรตรงนั้นได้ เราแค่โชว์ให้แม่เห็นว่าเราฝึกมา ผมก็มีไมค์ตัวเล็กๆ ไมค์ที่แบบเขาเอาไว้คุยเล่นเกมด่ากันอะไรเงี้ย เอามาฝึกพากย์ แล้วหลังจากนั้นก็เก็บเงินมาเรื่อยๆ หาไมค์ดีๆ แล้วก็ลองอัด demo ตัวเอง ฝึกไปเรื่อยๆฮะ ช่วงเวลานั้นก็ประมาณ 2 ปีจนได้งาน งานแรกก็จะเป็นซีรีส์อินเดียครับที่ JKN ลงช่อง 8 มี 3 เรื่องชื่อว่าลังลาซียา ลิขิตแค้นแสนรัก เรื่องที่ 2 ก็เป็นหนุมานสงครามมหาเทพ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นนาคินภาค 2 ผลงานในสายงานพากย์ที่ภูมิใจมีหลายชิ้นมาก เด่นๆ จะมีที่แบบชอบยกขึ้นมาก็คือจะเป็น Jurassic World ภาค 2 ที่ตอนนั้น present เข้ามหาลัย ผม present ทุนด้วย ปรากฏว่ามีพี่ที่เป็นผู้กำกับเสียงจากกันตนาเขาติดต่อมาอยากขอเสียงผมไปลองลงหนังดู หลังจากนั้นก็ไปลงเรื่อง Jurassic World ภาค 2 เป็นตัวหลัก Franklin Webb เป็นตัวละครวัยรุ่นในเรื่องเสียงค่อนข้างทุ้มก็เหมาะกับ character ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินแบบอิสระเล็กๆ หลายๆคน ก็คือแก๊งวาริน Z TRIP ขนม NONNY9 แล้วก็ PONCHET อะไรเงี้ยเคยร่วมงานกันตั้งแต่เพลง Candy เอ็นดูโอ้หลายๆเพลงเลยฮะที่ทำมาด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็น่าทำเพลงนะ จะทำเพลงแนวไหน ตอนนั้นก็ยัง blank อยู่แต่อยากทำเพลง แล้วก็เริ่มแต่งเพลงขึ้นมา หาดนตรีฟรีมา <laughs> ก็ได้มา ผมก็ช่วยแต่งท่อนเข้าท่อนส่งอะไรเงี้ยฮะ
แทนอ๋อยังแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ
จุดประสงค์ของเพลงเป็นแซวรุ่นพี่ครับ จุดประสงค์ของการทำ MV นี้คือขายงานภาพครับ ถ้าไปดู MV แล้วภาพมันค่อนข้างจะงดงาม อารามแท้ งดงามเหลือเกิน งดงามซะจนเขินไอ้เต้าบ้า
ชีกระซิบในหัวบวบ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 ชีกระซิบในหัวบวบ
หลังจากเพลงแทนบ๋อยดังที่เห็นชัดๆเลยใช่ไหมฮะ เป็นเพลงที่พี่กวินดึงตัวผมไป feat เขาอยากได้ภาษาประหลาดได้ก็จัดให้ แล้วก็เกิดเป็นเพลงบวบขึ้นมา
ปจปสัมปุยสบรบภาษา
ลักษณะคำมันใกล้เคียงกับเขมรด้วยแหละครับพี่ มันก็เลยแบบทำให้คนอาจจะคิดว่าเป็นเขมรปะแวะไม่ใช่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าสายเพลงผมอยากเด่นด้านไหนผมอยากเด่นร้องมากกว่า ไหนๆก็เป็นนักพากย์ชอบสื่ออารมณ์แล้วเราก็ถ้าสื่ออารมณ์ผ่านเพลงมันก็น่าจะดีนะ
สำนักเราเนี่ยสร้างเรียบแล้ว หากฝ่าฝืนจะถูกพวกข้าว่าพวกเจ้า
ผมเป็นคนจริงจังกับชีวิตไหม
ต้องเข้าร่วมการแข่งขันจากทางขี่แล้ว
ผมว่าผมจริงจังกับชีวิตนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมเร่งหางานไหม ผมบอกว่าผมรับทุกโอกาสที่เข้ามาดีกว่า เพราะว่าพ่อแม่ผมแยกทางกันตั้งแต่ผมเด็ก ก็มีแม่คนเดียวนี่แหละที่ดูแลผมมา แค่อยากให้แม่เห็นว่าเราอยู่ได้ เราไม่ต้องรบกวนเขาในหลาย ๆ อย่าง ภูมิหลังของแม่ แม่เกิดมาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ตาครับต้องแบบขายหลายอย่างเพื่อส่งแม่เรียน แล้วเขามีลูก2คนอีก ทีนี้ผมหันไปมองที่แบบบ้านแม่อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ผมเป็นลูกผู้ชาย คนเดียวแล้วอะคือผมก็มีพี่สาวมีน้องสาวแต่ว่าผมดูเหมือนเป็นคนเดียวที่สามารถเป็นหัวเรือได้ในตอนนี้เพราะว่ามันไวด้วยความที่เราเข้าไปไวเองเราก็เหมือนต้องพยายามทำเพื่อพวกเขา เป้าหมายใช่ไหมครับผมแค่อยากให้ อดีตที่ผ่านมาของผมอะพื้นเพของผมคนที่ส่งเสียผมดินที่เคยเดินอะไรเงี้ยในวันที่ผมได้ดีพวกเขาก็ต้องสบายแค่นั้นแหละผมก็แค่ อยากให้แม่สบายมากกว่านี้